สวัสดีครับ กลับมาพบกันนะครับ ผม BB FORD นะครับ วันนี้ผมจะพามาชมด้านหลังตัวนี้เลยนะครับผมนี่เลยเป็นตัว Everest ตัวท็อปนะครับ ตัว bi-turbo นะครับ เครื่องยนต์ขนาดอยู่ที่ สองจุดศูนย์ นะครับ สองร้อยสิบสาม แรงม้านะครับ ตัวนี้จะบอกว่าแต่งแนวสปอร์ตเท่ๆแบบนี้เลยครับผมไปแล้วผมจะพาไปลงรายละเอียดนะครับ ว่าผมแต่งอะไรให้กับคุณลูกค้าบ้างนะครับ ตัวนี้ครับผมอ่ะตัวนี้นะครับขาวนวลๆขาวมุกเลยนะครับ ถ้าตัวนี้ สีขาวมุกราคาจะเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทนะครับ อย่างแรกนะครับผมเดี๋ยวผมจะพามาลงรายละเอียดนะครับ ว่าคันนี้แต่งอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับผมได้ทำการเปลี่ยนกระจังหน้านะครับ เป็น FORD นะครับนะครับ เป็นสีดำด้านอย่างนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวหนังสืออะคริลิกนะครับผมเนี่ยครับตอนแรกจะเป็นสีเงินนะครับ ผมก็เปลี่ยนให้กับคุณลูกค้าเป็นสีดำด้านนะครับ รถจะแต่งสไตล์สีขาวตัดดำนะครับ เพื่อให้ดูแบบว่าสปอร์ตสปอร์ตนิดนึงนะครับผมเพื่อให้ match กับตัวรถนะครับ ด้านหน้านะครับตัวนี้นะครับ ก่อนหน้านั้นจะเป็นสีบรอนซ์นะครับ ผมก็ได้ทำการทำสีนะครับ เป็นสีดำนะครับ สีดำด้านนะครับ เพื่อ match กับตัวกระจังนะครับ ตัวหนังสืออะคริลิกแล้วก็ตัวกระจังหน้าสีดำด้าน แล้วก็ตัวนี้นะครับดำด้านเหมือนกันทำดำด้านทั้งคันนะครับ ใส่ให้ที่ครอบไฟให้กับคุณลูกค้านะครับ ตัวนี้ครับครอบไฟหน้านะครับอ่ะครับ มากันด้านข้างนะครับ เป็นซุ้มล้อขนาดสี่เอ้ยไม่ใช่สี่นิ้วนะครับสามนิ้วนะครับผมสีดำด้านเหมือนกันนะครับผมตัวนี้นะครับพวกก็เพื่อให้ match กับตัวรถนะครับผม มากันนะครับไฮไลท์ของรถคันนี้นะครับ ตัวนี้นะครับแม็กเป็น วาย Paper นะครับ fuel แท้นะครับ ตัวนี้นะครับ จะบอกว่าเป็นลายที่ยอดฮิตมากเลยนะครับผมขนาดซีรีส์ยางอยู่ที่ สองเจ็ดห้า ห้าห้า up อาร์ ยี่สิบ นะครับ ตัวนี้จะเป็นแม็กขอบ ยี่สิบ นะครับผมนี่อย่างนี้เลย แล้วก็นะครับเป็นลายที่ยอดฮิตมาก แล้วก็แม็กตัวนี้นะครับ ลงครั้งเดียวจบนะครับ แล้วก็ยางตัวนี้เป็นเหมาะทุกสภาพผิวนะครับผมจะบอกว่าตัวนี้นะครับลง บี เอฟ ตัวนี้จบนะครับผมนี่เลย บี เอฟ หล่อๆแบบนี้นะครับ โอเคนะครับครอบแก้มเราก็ใส่ดำด้านเพื่อให้ตัดกับรถดูสปอร์ตขึ้นครับ ก่อนนั้นจะเป็นสีเงินนะครับ ผมก็ตัดให้เป็นสีดำด้านหมดครอบกระจกก็เหมือนกันนะครับผมครอบกระจกก็ใส่ไปนะครับผมตัวนี้จะไม่มีกันสาดมาผมก็ใส่ไปครับอย่างนี้ครับลองมือจับใส่ดำด้านไป แล้วก็ครอบมือจับใส่ดำด้านไปอย่างนี้ครับแล้วก็ทำการแรปหลังคาครึ่งคันนะครับ ตัวนี้นะครับนี่ครับแบบนี้เลยแรปหลังคาครึ่งคันเลยนะครับ แล้วก็ครอบฝาน้ำมัน แล้วก็ครอบไฟท้ายนะครับ ใส่ที่ครีบฉลามให้กับคุณลูกค้านะครับ ผมนี่นะครับ จะแต่งให้ดูสปอร์ตมากขึ้นครับ ด้านหลังก็ครอบไปนะครับ ครอบดำด้านไปนะครับ แบบนี้เลยครับ ผมด้านหลังเหมือนกัน ด้านหลังตัวนี้จะเป็นสีบอลนะครับ สีบอลเงินนะครับ แล้วก็ทำการตัดสีเป็นสีดำด้านให้กับคุณลูกค้านะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับผม จะบอกว่ามีโปรโมชั่นมากมายนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรหา บี บี นะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ยาวนานถึง ห้า ปีแล้วนะครับ หรือเลือกรับส่วนลด หนึ่งแสน บาทก็ได้นะครับผม หรือว่าอยากจะได้แบบไหน อยากแต่งแบบไหนก็โทรหา BB FORD ได้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยว บี บี จะหารถสวยๆงามๆมาให้รีวิวนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย